ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ละสังโยชน์ได้ถึงจะทำที่สุดทุกข์ได้ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอนาคามีหน้า สองร้อยเจ็ดสิบ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ สิบสาม หน้าที่ สองร้อยสามสิบแปด ข้อที่ สองร้อยสี่สิบสาม ข้าแต่พระโคดม คฤหัสถ์บางคน ยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้ เมื่อตายไป ย่อมทำที่สุดทุกข์ได้ มีอยู่หรือ วัชชะ คฤหัสถ์ที่ยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้แล้ว เมื่อตายไป จะทำที่สุดทุกข์ได้นั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระโคดม ก็คฤหัสถ์บางคนยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้ เมื่อตายไป เข้าถึงโลกสวรรค์ได้ มีอยู่หรือ วัชชะ คฤหัสถ์ ที่ยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ยังไม่ได้ เมื่อตายไป ได้ไปสวรรค์ได้ไปสวรรค์นั้นไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่สองร้อยไม่ใช่สามร้อยไม่ใช่สี่ร้อยไม่ใช่ห้าร้อยเท่านั้น โดยที่แท้มีอยู่มากทีเดียว ข้าแต่ท่านพระโคดม อาชีวกบางคน เมื่อตายไป จะทำที่สุดทุกข์ได้ มีอยู่บ้างหรือ วัชชะ อาชีวกบางคนเมื่อตายไป จะทำที่สุดทุกข์ได้นั้น ไม่มีเลย ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็อาชีวกบางคน เมื่อตายไปจะได้ไปสวรรค์ ได้มีอยู่หรือ วัชชะ นับแต่กัปนี้ย้อนไปเก้าสิบเอ็ดกัป เราระลึกไม่ได้ ว่าได้เห็นอาชีวกอื่นที่ไปสวรรค์ นอกจากอาชีวกพวกเดียว ที่เป็น กรรมวาที กิริยวาที ข้าแต่ท่านพระโคดมเมื่อเป็นเช่นนั้น ลัทธิของเดรัจฉีเป็นอันศูนย์โดยที่สุด จากคุณเครื่องไปสู่สวรรค์อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นวัชชะ ลัทธิของเดรัจฉีนี้เป็นอันศูนย์โดยที่สุด แม้จากคุณเครื่องไปสู่สวรรค์